ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของประเภทของชุมชนนักปฏิบัติ แล้วก็บทบาทและทักษะของสมาชิกชุมชนนักปฏิบัตินะคะ ในส่วนของประเภทของชุมชนนักปฏิบัตินั้นเนี่ยนะคะเรามีการจำแนกออกเป็น2มิติใหญ่ๆด้วยกันนะคะอันแรกเลยนั้นเนี่ยก็เป็นประเภทของชุมชนนักปฏิบัติที่เราจำแนกตามพื้นที่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะซึ่งถ้าเราจำแนกตามพื้นที่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้นเนี่ยก็จะจำแนกออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะอันแรกก็คือพื้นที่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบพื้นที่จริงนะคะซึ่งอันนี้ก็คือการที่สมาชิกของชุมชนนักปฏิบัตินั้นเนี่ยมีการพูดคุยพบปะซึ่งหน้ากันนะคะเห็นหน้ากันแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะตัวอย่างของ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบพื้นที่จริงนั้นเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของสภากาแฟนะคะในเรื่องของการจัดประชุมหรือว่าเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องนะคะก็คือเอาผู้รู้นั้นเนี่ยมาบอกเล่าเรื่องราวในสิ่งที่ชุมชนนักปฏิบัติเนี่ยสนใจอีกอันหนึ่งก็คือพื้นที่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบพื้นที่เสมือนนะคะอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะซึ่งก็ที่ทำกันก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะคะอย่างเช่นการทำเว็บบล็อกนะคะหรือว่าการสนทนาแบบไม่ประสานเวลาที่เราใช้อีเมลที่หลายๆคนได้ใช้กันนะคะหรือว่าการมีกระดานสนทนานะคะนอกจากนี้ก็เป็นการใช้วิธีการสนทนาแบบประสานเวลานะคะอย่างเช่นทำ chat room หรือว่า LINE Group หรือว่า Facebook Group นะคะพวกนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบพื้นที่เสมือนนะคะซึ่งใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะอีกอันหนึ่งนะคะก็คือเป็นประเภทของชุมชนนักปฏิบัติที่ เราจำแนกตามวัตถุประสงค์ของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็จะจำแนกออกได้4ประเภทด้วยกันนะคะอันแรกเลยก็เป็นชุมชนนักปฏิบัติเพื่อการช่วยเหลือกันนะคะก็คือในองค์กรหรือว่าในชุมชนที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะก็อาจจะเอามาเป็นประเด็นพูดคุยแล้วก็หาทางแก้ปัญหาร่วมกันนะคะซึ่งประเด็นพวกนี้ก็จะมาช่วยสนับสนุนให้ สมาชิกของชุมชนนั้นเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้แก้ปัญหาในการทำงานได้นะคะอีกอันนึงก็คือชุมชนนักปฏิบัติที่เพื่อการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะอันนี้ก็คือมา เป็นชุมชนที่ทำงานกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะหาแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่สมาชิกชุมชนสนใจหรือว่าเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของชุมชนก็ได้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะก็คือประเภทที่3นะคะชุมชนนักปฏิบัติเพื่อพัฒนายกระดับความรู้นะคะก็คือ การที่สมาชิกชุมชนนั้นเนี่ยมีองค์ความรู้ที่หลากหลายนะคะแล้วเราก็อาจจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเพื่อยกระดับความรู้อันนั้นนั่นเนี่ยนะคะแล้วก็จัดเก็บไว้ในคลังความรู้ของชุมชนหรือขององค์กรเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป ประเภทที่4นะคะก็คือชุมชนนักปฏิบัติเพื่อพัฒนานวัตกรรมนะคะอันนี้ก็คือเพื่อหาแนวทางหรือว่าวิธีการใหม่ๆในการแก้ปัญหาของชุมชนหรือว่าตอบสนองความต้องการของสมาชิกชุมชนเพื่อให้องค์กรนั้นเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะอันนี้ก็เป็นประเภทที่เราจำแนกตามวัตถุประสงค์ของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะเรามาพูดถึงบทบาทแล้วก็ทักษะของสมาชิกชุมชนนักปฏิบัติถ้าเราดูภาพนี้เราจะเห็นว่า ชุมชนนักปฏิบัตินั้นเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยคนจำนวนมากนะคะอาจจะเป็น5คน10คนนะคะมารวมกันมาพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้หรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่สมาชิกแต่ละคนนั้นเนี่ยนะคะมีองค์ความรู้เหล่านั้นอยู่แล้วก็มีทักษะนะคะในการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะตรงนี้ก็จะมารวมกลุ่มกันนะคะซึ่งองค์ประกอบของ ชุมชนนักปฏิบัตินั้นเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วย คุณกิตนะคะหรือว่าสมาชิกชุมชนนะคะคุณกิตก็จะเป็นสมาชิกชุมชนที่มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะซึ่งคุณกิตนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็เป็นผู้ที่เต็มใจที่จะแบ่งปันความรู้ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่รับความรู้ด้วยนะคะทักษะที่สำคัญของคุณกิตนะคะก็คือทักษะในการฟังการพูดการเล่าเรื่องนะคะ แล้วต้องมีทัศนะที่ดีมีการคิดเชิงบวกนะเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะอันนี้ก็คือคุณกิตซึ่งที่เราเห็นในภาพนะคะก็จะเป็นคนที่อยู่ในวงของการพูดคุยกันนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณอำนวยหรือ Facilitator นะคะอันนี้จะเป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้นะคะเป็นคนทำหน้าที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เชื่อมโยงผู้รู้และผู้ที่อยากรู้เนี่ยมาพบกันนะคะซึ่งจะต้องเป็นผู้อำนวยการพูดคุยนะคะชวนคิดชวนคุยกระตุ้นและเติมพลังให้มีการคิดให้เกิดความรู้ใหม่ๆนะคะแล้วก็ทำหน้าที่เติมความรู้ให้กับกลุ่มเรียนรู้ด้วยนะคะทักษะที่สำคัญนะคะก็ต้องมีทักษะการฟังการคิดการวิเคราะห์นะคะการพูดการเชื่อมโยงประเด็นนะคะการเปิดประเด็นพูดคุยการแตกประเด็นการดึงประเด็นนะคะทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มการค้นหาศักยภาพแล้วก็การจัดการให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพของตัวเองสุดท้ายก็คือคุณลิขิตหรือคุณบันทึกนะคะอันนี้ก็เป็นสมาชิกสำคัญที่จะเป็นผู้ที่คอยบันทึกองค์ความรู้ที่ได้จากการพูดคุยกันในเวทีนะคะจะช่วยจับประเด็นแล้วก็สรุปความรู้ออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะซึ่งทักษะที่จำเป็นก็คือทักษะการฟังการจับประเด็นการเขียนบันทึกการวิเคราะห์แล้วก็การเรียบเรียงประเด็นนะคะทั้งหมดก็เป็นสมาชิกของ กลุ่มนะคะที่เป็นชุมชนนักปฏิบัติค่ะ